คุณคงรู้จัก Annabelle แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวและประวัติของ Annabelle วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักกับ Annabelle กันครับ ตุ๊กตา Annabelle เล่าลือกันว่าเป็นตุ๊กตาผีสิงและมีการนำเรื่องราวของ Annabelle ไปสร้างเป็นภาพยนตร์หลายเรื่องทั้ง The Conjuring ในปี 2013 Annabelle ในปี 2014 และภาคต่อ Annabelle Come Home ในปี 2019 รวมถึงมีการแต่งเป็นหนังสือในปี 2002 ย้อนกลับไปถึงต้นกำเนิดของตุ๊กตา Annabelle ในภาพยนตร์เรื่อง Annabelle ตุ๊กตา Annabelle ในภาพยนตร์จะเป็นตุ๊กตาไม้หน้าตาน่ากลัว แต่ในความจริงนั้น Annabelle เป็นตุ๊กตาผ้าหน้าตาน่ารักชื่อ Raggedy Ann เป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิง handmade มีผมสีแดงและมีจมูกเป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นตัวละครที่สร้างขึ้นโดยนักเขียนชาวอเมริกัน จอห์นนี่ กูแอล เขาเป็นศิลปินวาดรูปการ์ตูน โดย Raggedy Ann ถูกวาดขึ้นเพื่อเป็นภาพประกอบในหนังสือสำหรับเด็กที่จอห์นนี่ทำขึ้น Raggedy Ann เกิดขึ้นในปี 1880 ในสมัยนั้นถือเป็นตุ๊กตายอดนิยมสำหรับเด็กๆ เป็นที่รักของบรรดาเหล่าเด็กผู้หญิงเลยก็ว่าได้ ในตอนแรกนั้น จอห์นนี่ กูแอลได้สร้าง Raggedy Ann ขึ้นสำหรับมาร์คเซราลูกสาวของเขา โดยเธอนำตุ๊กตาผ้าเก่าๆมาให้พ่อวาดใบหน้า หลังจากนั้นจอห์นนี่ก็ได้ไอเดีย ชื่อตุ๊กตาตัวนี้และหันไปพูดกับลูกสาวของเขาว่าทำไมเราไม่เรียกเธอว่า Raggedy Ann ล่ะ และนี่คือที่มาของชื่อตุ๊กตา Raggedy Ann หลังจากนั้นไม่นานมาร์คเซราลูกสาวของเขาได้เสียชีวิตลงจากการฉีดวัคซีนขณะที่อยู่โรงเรียน ซึ่งไม่ได้รับความยินยอมจากพ่อแม่ เรื่องนี้ทำให้จอห์นนี่และภรรยาของเขาเสียใจมากที่ต้องสูญเสียลูกสาวไป หลังจากนั้นตุ๊กตา Raggedy Ann ก็ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับการต่อต้านการฉีดวัคซีน เรื่องราวความหลอนของตุ๊กตา Annabelle เกิดขึ้นในปี 1970 หญิงคนหนึ่งได้ซื้อตุ๊กตาโบราณ Raggedy Ann มาจากร้านขายของเก่า เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดสำหรับดอนน่าลูกสาวของเธอเอง ดอนน่าในตอนนั้นเป็นนักเรียนพยาบาล เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆกับเพื่อนสาวชื่อแอนจี้ซึ่งเป็นพยาบาลเหมือนกัน ดอนน่าชอบวางตุ๊กตาตัวนี้ไว้ที่เตียงเหมือนเป็นของตกแต่งชิ้นหนึ่ง เธอไม่ได้คิดถึงมันอีกเลยจนกระทั่ง 2-3 วันต่อมา ดอนน่าและแองจี้สังเกตว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ โดยขณะที่พวกเธอไม่ทันสังเกต โดยเริ่มจากตุ๊กตาเริ่มเปลี่ยนท่าทางเอง จนกระทั่งมันสามารถย้ายตัวเองไปยังห้องต่างๆได้ จากที่พวกเธอทิ้งมันไว้ในตอนแรก ในบางทีเธอก็พบว่าเจ้าตุ๊กตากำลังนั่งกอดอกไขว่ห้าง ครั้งหนึ่งเธอพบว่ามันยืนบนขาของมันเอง และพิงเก้าอี้อยู่ในห้องทานอาหาร หลายๆ ครั้งดอนน่าทิ้งเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ไว้บนโซฟาในห้องรับแขก แต่กลับพบว่ามันมาอยู่บนเตียงในห้องนอนของเธอ ทั้งๆที่ประตูปิดอยู่ และนอกจากมันจะสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้แล้ว มันยังเขียนข้อความไว้ด้วย1 เดือนหลังจากที่พวกเธอพบเรื่องราวแปลกๆเหล่านี้ ดอนน่ากับแอนจี้พบกับข้อความที่เขียนด้วยดินสอบนเศษกระดาษว่าช่วยด้วย และช่วยลูด้วย ลายมือของข้อความนั้นดูเหมือนลายมือของเด็ก แต่สิ่งที่ดูน่ากลัวกลับไม่ใช่ข้อความเหล่านั้น แต่มันคือวิธีการเขียนข้อความต่างหาก ดอนน่าไม่เคยมีกระดาษพวกนี้ไว้ในห้องมาก่อน แล้วกระดาษเหล่านี้มาจากไหน นั่นคือคำถาม คือหนึ่งหลังจากที่ดอนน่ากลับมาที่อพาร์ตเมนต์เธอพบว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ย้ายตัวเองอีกครั้ง คราวนี้มันอยู่บนเตียงนอนของเธอ ดอนน่าคิดว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับเธอ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่อย่างที่เคยเป็นมาก่อน เมื่อเธอพบว่ามีคราบสีแดงคล้ายเลือดบนหลังมือและหน้าอกของเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ คราบสีแดงนี้ไม่รู้มาจากไหน ดอนน่าและแองจี้รู้สึกถึงความน่ากลัว พวกเธอจึงต้องหาผู้มีความรู้ทางด้านวิญญาณเข้ามาช่วย ดอนน่าและแองจี้ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน พวกเธอจึงตัดสินใจติดต่อกับร่างทรงคนหนึ่ง ร่างทรงได้ทำพิธีและบอกกับพวกเธอว่าดวงวิญญาณดวงนี้ชื่อ Annabelle ฮิสกิน ร่างทรงบอกกับพวกเธอว่า Annabelle เป็นเด็กผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้มาก่อน ก่อนที่อพาร์ตเมนต์หลังนี้จะถูกสร้างขึ้น เธอเป็นเพียงเด็กผู้หญิงอายุเพียง 7 ขวบเท่านั้น ศพของเธอถูกพบในที่แห่งนี้ ดวงวิญญาณดวงนี้ได้บอกผ่านกับร่างทรงว่าเธอรู้สึกดีกับดอนน่าและแองจี้และอยากอยู่กับพวกเธอ ด้วยความสงสารดวงวิญญาณของ Annabelle ดอนน่าจึงอนุญาตให้ Annabelle อยู่กับพวกเธอ รูคือเพื่อนของดอนน่าและแองจี้ เขารับรู้เรื่องราวต่างๆของตุ๊กตาตัวนี้ รูไม่ชอบตุ๊กตาตัวนี้เลย และเตือนดอนน่าหลายครั้งว่ามันเป็นตุ๊กตาปีศาจและบอกให้เธอเอามันไปทิ้ง แต่ดอนน่ากลับรู้สึกสงสาร Annabelle และไม่ได้ทำตามคำพูดของรู การตัดสินใจของดอนน่าคือความผิดพลาด คืนหนึ่งที่รูตื่นขึ้นมาและตกใจอย่างมาก เขากำลังตื่นอยู่ แต่เขาไม่สามารถขยับตัวได้ มองไปรอบๆห้อง ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งเมื่อเขามองไปที่ปลายเท้า เขาเห็น Annabelle กำลังคลานเข้ามาอย่างช้าๆ บนขาของเขาทั้งสองข้าง มันคลานมาจนถึงหน้าอกของเขา และหยุดตรงนั้น เพียงเสี้ยววินาทีเดียวมันบีบคออย่างแรง รูไม่สามารถขยับและหายใจได้ เขากำลังจะขาดใจ รูสะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขาแน่ใจว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ความฝัน รูตัดสินใจที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับตุ๊กตา Annabelle อีกเลย ต่อจากนั้นรูและแองจี้เตรียมตัวออกเดินทางในวันรุ่งขึ้น พวกเขากำลังช่วยกันดูแผนที่ แต่ทันใดนั้นมีเสียงดังออกจากห้องนอนของดอนน่า มันเหมือนว่ามีใครพยายามเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา รูตัดสินใจย่องไปแบบเงียบๆที่ประตูห้องนอนของดอนน่าและเข้าไปเปิดไฟ แต่ในห้องนอนมีแต่ความว่างเปล่านอกจาก Annabelle ที่ถูกทิ้งไว้บนพื้นตรงมุมห้อง รูเดินไปรอบๆห้องเพื่อค้นหาต้นตอของเสียงแต่ก็ไม่มีอะไร แต่เมื่อเขาเดินไปใกล้ๆเจ้าตุ๊กตา Annabelle เขามีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ด้านหลังของเขา เขารีบหันหลังกลับไปดู แต่ก็ไม่มีใครอยู่ด้านหลัง ทันใดนั้นเองเขาเจ็บแปลบขึ้นมาทันทีที่หน้าอก เลือดไหลออกจากหน้าอก เขาถอดเสื้อออกและพบว่ามีรอยเล็บมือ7รอยบนหน้าอกของเขา มันปวดแสบปวดร้อนมาก รอยเหล่านี้หายไปเกือบทั้งหมดทันทีหลังจากนั้น และอีกครึ่งที่เหลือ หายในวันรุ่งขึ้น และหายไปในที่สุดในเวลา 2 วัน ในที่สุดดอนน่าก็เชื่อว่ามีดวงวิญญาณร้ายที่ไม่ใช่เด็กผู้หญิง แต่เป็นฝีมือ ผีหรือปีศาจ หลังจากเรื่องราวของรูดอนน่าได้ติดต่อกับบาทหลวงฮีแกน บาทหลวงฮีแกนเชื่อว่ามีดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริง เขาจึงได้ติดต่อกับทางบาทหลวงคุก ซึ่งบาทหลวงคุกติดต่อกับครอบครัวของวอร์เรน เอ็ดและลอเรนวอร์เรนให้ความสนใจกับเคสนี้มากในทันที หลังจากได้รับการติดต่อ พวกเขาติดต่อกับดอนน่าเกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนี้ สองสามีภรรยาได้คุยกับดอนน่า แองจี้และลู และได้ข้อสรุปว่าตุ๊กตาตัวนี้ไม่ได้มีวิญญาณสิงอยู่ แต่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือของดวงวิญญาณ และวิญญาณจะไม่สิงอยู่ในสิ่งของต่างๆ เช่นบ้านหรือของเล่น แต่พวกมันจะสิงคน ดวงวิญญาณจะผูกพันกับสิ่งของหรือสถานที่ ซึ่งมันปรากฏอยู่ในเคสของ Annabelle นี้ ดวงวิญญาณนี้ใช้ตุ๊กตาเป็นเครื่องมือ และภาพลวงตาในการแสดงตัวตนออกมาจริงๆ จริงๆ แล้วเจ้าดวงวิญญาณนี้ไม่ได้อยากอยู่กับตุ๊กตา แต่มันอยากจะสิงคนต่างหาก ดวงวิญญาณหรือในเคสนี้ถูกเรียกว่าปีศาจ มีขั้นตอนการหลอกหลอน อันดับแรกมันจะเคลื่อนย้ายเจ้าตุ๊กตาไปรอบๆ โดยการใช้พลังจิต เพื่อให้คนที่อยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์รู้สึกถึงความน่ากลัว ต่อมา เป็นการติดต่อกับดวงวิญญาณแบบผิดๆของร่างทรง เจ้าปีศาจตัวนี้สามารถติดต่อกับร่างทรงได้ และใช้ภาพของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไม่มีพิษมีภัยมาเป็นตัวล่อ ทำให้ดอนน่าหลงผิดอนุญาตให้เจ้าปีศาจเข้ามาหลอกหลอนคนในอพาร์ตเมนต์ได้ และเจ้าดวงวิญญาณดวงนี้เป็นปีศาจร้าย มันจึงสร้างสถานการณ์ร้ายๆให้เกิดขึ้น โดยการเคลื่อนย้ายเจ้าตุ๊กตา มันได้สร้างแม้กระทั่งข้อความรอยเลือด หรือแม้กระทั่งการโจมตีรู โดยทิ้งรอยข่วนของปีศาจขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปและถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการที่มันจะเข้าสิงคน ซึ่งเอ็ดและลอเรนคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นภายใน 2-3 อาทิตย์นี้ ถ้ามันไม่ได้ทำร้ายหรือฆ่าใครสักคน หรือทั้งหมดเสียก่อน เอ็ดและลอเรนได้สรุปว่าเคสนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับดวงวิญญาณจริง และได้ขอให้บาทหลวงคุกทำการไล่ผีในอพาร์ตเมนต์ให้ โดยการสวดมนต์ไล่ผีจะเป็นคำสวด7หน้าที่กล่าวถึงด้านบวกของธรรมชาติ มากกว่าเป็นการสะกดวิญญาณ เป็นการเติมพลังทางบวกและพลังแห่งเทพเจ้า และตามคำขอร้องของดอนน่าที่ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก เอ็ดและลอเรนจึงได้นำตุ๊กตา Annabelle กลับไป ซึ่งในขณะนั้นเอ็ดและลอเรนมั่นใจว่าปีศาจได้ถูกขับไล่ไปแล้ว พวกเขาจึงได้เอา Annabelle กลับไปด้วย โดยเขาเอาวางไว้ที่เบาะด้านหลังของรถ โดยเจ้าปีศาจร้ายตัวนี้ยังคงติดตามมาด้วย พวกเขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกเกลียดชังที่รุนแรง โดยระหว่างการเดินทางกลับบ้านนั้นทุกครั้งที่รถต้องผ่านโค้งอันตราย พวงมาลัยและเบรกจะไม่ทำงาน จนเกือบจะทำให้พวกเขาเกิดอุบัติเหตุ เอ็ดจึงต้องจอดรถและเอาน้ำมนต์สาดไปที่ Annabelle และทำสัญลักษณ์ไม้กางเขนเพื่อสะกดไว้ เมื่อถึงบ้านเอ็ดเอา Annabelle วางไว้ที่เก้าอี้ข้างโต๊ะทำงานของเขา เขาพบว่ามันลอยอยู่กลางอากาศและตกลงมาได้เองหลายครั้ง ต่อมามันเริ่มย้ายตัวเองไปยังห้องต่างๆ บางครั้งทั้งสองคนต้องออกจากบ้านไปหลายวัน พวกเขาเอา Annabelle ล็อกไว้ในห้องทำงาน แต่กลับพบว่ามันมาอยู่ในเก้าอี้ของเอ็ดที่สามารถมองเห็นได้เวลาเปิดประตูบ้านเข้ามา Annabelle ยังแสดงความเกลียดชัง เวลาพวกบาทหลวงที่เข้ามาบ้านของเขา ครั้งหนึ่งบาทหลวงเจสัน แบรนฟอร์ด ผู้ทำพิธีไล่ผีแห่งคาทอลิกมาที่บ้าน บาทหลวงเจสันได้เจอกับ Annabelle ซึ่งอยู่บนเก้าอี้และหยิบมันขึ้นมา พูดว่าเจ้ามันก็แค่ตุ๊กตาผ้า Annabelle เจ้าไม่สามารถที่จะทำร้ายใครได้หรอก หลังจากนั้นเขาได้โยนมันลงกับเก้าอี้ เอ็ดจึงพูดขึ้นมาว่าสำหรับเจ้าสิ่งนั้นทางที่ดีคุณควรหยุดพูดจะดีกว่า ก่อนที่บาทหลวงเจสันจะเดินทางกลับ ลอเรนบอกกับเขาว่าให้ขับรถกลับบ้านดีๆ และระวังอันตราย แต่เวลาผ่านไปไม่นาน บาทหลวงเจสันได้โทรกลับมาหาลอเรน และบอกกับเธอว่ารถของเขาประสบอุบัติเหตุจนทำให้เขาเกือบตาย และนี่เป็นเพียงหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน 2-3 ปี หลังจากที่พวกเขาได้นำ Annabelle มาไว้ที่บ้าน ปัจจุบันตุ๊กตาตัวนี้ได้ถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ไสยเวทวอร์เรนที่อเมริกา ซึ่งยังต้องขังเอาไว้อย่างดีในกล่องไม้ที่แน่นหนา พร้อมกับไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์สะกดเอาไว้ และมีคำเตือนว่าห้ามสัมผัสเป็นอันขาด เหมือนอย่างที่ได้เห็นในหนัง The Conjuring ในปี 2013 นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Annabelle ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง สำหรับท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับทางช่องเราได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ